ในแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ จะมี ไลน์ Today เอาไว้อัปเดตข่าวสารค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ไลน์ Today แต่ใครที่ไม่ชอบ ไลน์ Today เปลี่ยนปุ่มนี้เป็นการโทรทำยังไงค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เข้ามาที่ ไลน์ จากนั้นให้กดไปที่หน้าหลักค่ะ มองหาสัญลักษณ์รูปฟันเฟืองนะคะ การตั้งค่า พอกดเข้ามาตั้งค่านะคะ ให้ค่อยๆเลื่อนลงมา มองหาคำว่าโทรนะคะ นี่อยู่นี่เองนะคะ สัญลักษณ์เป็นรูปโทรศัพท์แบบนี้ กดเข้ามาที่โทร เลื่อนลงมาด้านล่างสุด จะมีคำว่าเลือกแท็บโทร แล้วก็หรือว่าเป็น ไลน์ Today นะคะ กดเข้ามาเลย ตอนนี้เนี่ยทิวลิปเลือกให้แท็บเครื่องมือเป็น ไลน์ Today อยู่ ทิวลิปเปลี่ยนเป็นโทรแล้วกัน ปั๊บ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะ กดกลับมา มาดูที่เครื่องมือของเราด้านล่าง นี่เปลี่ยนเป็นโทรเรียบร้อยแล้วนะคะ กดคลิกเข้ามาดูปั๊บ อ่า นี่เป็นประวัติการโทรของเรานะคะว่าเราโทรหาใครไปแล้วบ้างนะคะ โทรไปเมื่อไหร่อะไรยังไง อยากจะโทรหาเพื่อนคนเดิมอีกก็กดเข้ามาที่โทรได้เลย ก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจเชื่อหนูสิเอาไว้เลยค่ะ เพราะหนูอยากให้ผู้สูงวัยทันเทคโนโลยีค่ะ